จากนี้พบกับพระเอกดารารักเลิศพรครับไปได้ติดตามไปด้วย ดาวร้ายบุญส่งโพสี
นึกถึงคนชื่อมังราย กลัวเป็นผู้ชายเจ้าชู้ แค่มองตา นั้นเราก็รู้ ถึงแม้จะดู เซ่อเซ่อ เอาตัวนี้จ้ะ
โธ่ดวงคนจะไม่ดังพระเจ้าค่ะ เป็นถึงคุณนาง วังใน ไม่เคยมีใครดูหมิ่น มังมหา รามิน ทั่วทั้งแผ่นดิน นับถือ รับราชการ มานานปี แต่ก็ ยังมี ฝีมือ
เจริญสุขเถิดจ้าท่านนา
ถวายบังคมพระยาค่ะองค์หญิงสุรัตน์วดี
นี่ สุมามานยังไม่กลับเข้าวังอีกหรือยังไงคะป่านเนี้ย
ถวายบังคมเพคะ
แล้วเขา มาแล้วเหรอ
ลูกสาวของเกล้ามันจะกลับมาแล้วพะยะค่ะ
แล้วมากันแค่นี้หรือยังไงคนในบ้านมีตั้งเยอะแยะ คนนี้เพื่อนบางรายนี่
อยู่นี่อยู่นี่องค์หญิงพระเจ้าค่ะ
ฮะ
เสด็จพระราชดำเนินไปรับสวยสาอากรเถิดพะยะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับเจ้าของรางวัลที่ มอบให้กับพวกเราทีมงาน นพรัตน์ไม้หอมนะครับ องค์หญิงไม่ต้องวิตกกังวลอะไรพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันเชื่อว่า เจ้ามังรายที่องค์หญิง
ทุกคนอยู่ในความสงบบัดนี้ราชบุตรชเวลองเสด็จแล้ว
เพื่ออะไรวะ กูเดินออกมาให้บีทีมตาทั้งนั้น
ถวายบังคมเพคะ
ยะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ยะ
ถวายบังคมเพคะ
ยะ
ไหวบังคมพระเจ้าค่ะ
ยะ
ถวายบังคมพระเจ้า
ยะ
ถวายบังคมด้วยพี่ค่ะ
ยะ
ย่า
อ้าว
ฮะไม่ถวายบังคมเขาล่ะ อ๋อ
ทุกวันนี้บัลลังก์จะไม่มีที่นั่งอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
กระโปรงน้องกูเต็มบานไปหมดเลย กูเดินวนไปสามรอบเนี่ยพอมองหาที่หมอนหายแล้ว จิบหมอน
หมอนธนาหยิบหมอนเอา
เฮ้ย ไอ้วันนี้มันเซ็ง มันอะไรเกิดขึ้น
ขอเดชะทรงได้โปรดองค์พระราชบุตรชเวลอง เช้านี้พระองค์ท่านเป็นอะไรพระยะค่ะ
งุนหงิดนี่งุนหงิด
ทรงพิโรธผิดปกติ บอกกล้าหมอท่านมาเถิดพระเจ้าค่ะว่ามีสิ่งใด
ท่านนะ
ที่ทำให้พระองค์ท่านเป็นแบบนี้
ข้าชื่อว่าปลาเนี่ยมันต้องแรงที่หางถูกไหม
ถูกต้องพระเจ้าค่ะ
ไอ้มังลายเนี่ยเป็นเด็กของท่านนะใช่ไหม
ใช่พระเจ้าค่ะ
หน้าตาเหมือนกันเลยเนี่ย
ก็
โอ้ยอย่าเอามึงอย่าเอาไอ้นี่ไปเปรียบกับโอ้โห
ประมาณว่าเป็นญาติห่างๆกันแล้วพระเจ้าค่ะ
นิสัยเหมือนกันหรือเปล่า
ก็ต้องเหมือนกันซื่อสัตย์สุจริตจงรักภักดีพระเจ้าค่ะ
ไม่จริง เพราะบัดเดี๋ยวนี้ไอ้มังลายมันทำงามหน้า ขึ้นหาสุมามานถึงในห้อง
ฮะ
เห็นเต็มๆสองตา
เป็นความจริงหรือพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงท่านนะกฎมนเทียนบานมีเอาไว้ ถ้าใครขึ้นหานางห้ามมันต้องมีความผิดอุกฤษโทษจริงไหม
ถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะ
ถ้าเกิดว่าข้าจะตัดสินไอ้มังลายเป็นยิ้มอะไร
ไอ้ใหญ่มึงผัดหน้าปองไฟมืดๆปะเนี่ย
นิดนิดนิด
นี่ขนาดใช้เซรั่มไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยเหรอ
รู้ได้ไง
เอาจริงเนี่ยแผ่นทองยังติดหน้าอยู่เลยนะกูเห็นนะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน
รู้ได้ไงเซ
เขาให้ทาก่อนแต่งหน้าไอ้ที่หมายทาตอนแต่งหน้าแล้ว มึงก็ดำมาสิ
รู้ได้ไง ไปรู้ได้ยังไง
ทำไมจะ ทำไมกูจะไม่รู้ล่ะ
ทำไม
ขอขอ
หาย
ขอเวลาแป๊บนึง
ของยังอยู่นี่อยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยไม่จริงก็บอกไป
เนี่ย
ไม่โอ้โห
เนี่ย เนี่ยแล้วเซรั่มแล้วทองยังติดหน้าไปลงหน้าหน้าทองมาปะเนี่ย เขาให้ทาก่อนแต่งหน้า
ก็เพื่อนรัก
ว่าไงเพื่อน
ในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นเช่นนี้แล้วมีวิธีใดบ้างที่จะปรับเปลี่ยนให้ข้าได้ดูดีขึ้นมาณตอนนี้
อยากได้วิธีปรับเปลี่ยนแต่งให้หน้าดี
ถูกต้องแล้วก็ ก็ในเมื่อจะบอกว่าข้าหน้าดำเราเป็นเพื่อนกันก๊อฟเอ้ย
อ๋อ
มึงห่วงกูไหมเอาในเมื่อเห็นไม่ดีแล้วทำยังไงให้มันดีแน่
อ่าห่วง ปูมาเองนะ
ขอเดชะ สัก
ข้ารอได้
สักครู่หนึ่งพะยะค่ะ
เรื่องหน้าตาของท่านนะข้ารอได้แต่มันใจร้อนนะ
ก็ในเมื่อสถานการณ์มันเคร่งเครียดแบบนี้
เออไม่ยากเลยทำให้หน้าขาวขึ้น
หม่อมฉันก็ไม่รู้จัก
ไหนท่านนะหันหน้าตรงๆสิ มีทองปะที่หน้านี่เหมือนรูปเหมือนหลวงปู่แหวนเหมือนกันนะเนี่ย
พระองค์ กูรักมึงนะ พระองค์ท่าน พระองค์เองก็ไม่ต่างอะไรกับพระสังฆจายนะพระเจ้าค่ะ
ฟาบะ
ว่าโธ่
ท่านนาไม่ต้องไปเสียใจ
ทำไม
ลักษณะคนในเมืองนี้ ถ้าเกิดว่ามีใครออกรถไม่มีใครค้ำให้ได้ นอกจากท่านนา
ทำไมอ่ะ
กูค้ำได้เหรอ
รู้ได้ไง
กันนาไง
เพราะอะไรอ่ะ
หน้าค้ำขนาดนี้
นี่ หน้า หน้าเฮีย ขอเดชะทรงรีบโปรดพระเจ้าค่ะ
ไป อะไร
จะพร้อมหรือยังถ้าถ้าไม่ ไอ้ก๊อฟเพื่อนรักถ้ามึงไม่สามารถจะทำให้กูดูดีได้ มึงไปเลยจะมันเสียเวลาหาย
ทำได้ทำได้
จะได้เลยลิเก
ทำได้
เออเออเออจะทำยังไง
ทำอะไรมึงจะทำอะไรให้น้าแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ก๊อฟ มึงทำอะไรกูเนี่ย
ให้เข้าหน้าไง
แล้วมันดูดีหรือยัง
ดูดีแล้ว
ไม่ค้ำไปก็ขาวไป
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ท่านนะฟังข้าให้ดี
หน้ากูดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ดีขึ้นแล้ว
ขอบใจมากไอ้สัตว์
ใจให้ข้าตัดสินคดีความเรื่องนี้ประเดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าข้านั้นลำเอียง ไอ้มังลายเป็นเด็กของท่านนา คดีครั้งนี้ ขอให้ท่านนาเป็นตุลาการตัดสินคดีก็แล้วกันเอาให้ดีนะ
หม่อมชั้นมังมหารามินผู้นี้ จะรับหน้าที่เป็นตุลาการตัดสินอย่างยุติธรรมที่สุดพระเจ้าค่ะ แต่ยามนี้
โคตรหลักการเลย
ข้าแสบตาเหลือเกิน หวังว่าหน้าข้าคงจะดีขึ้น
ดีนะตกข่าวไปหน่อย
ฮะ
ใครไปตกที่หน้าวะน่ะ
ใครพูดอะไร
คุยกับแม่ห้ามอยู่
งามหน้าไหมลูกรักของพ่อขอปีเลย
อุดรูเลย
ไม่ได้งามหน้าอย่างเดียว งามไส้ต่างหาก เจ้ามีตำแหน่ง เป็น เป็นอะไรเนี่ย
ไม่ให้กูขำตากล้องมึงดูตากล้องเขาแต่ง
เบียร์เบียร์พอ
โถพระคุณแต่งตัวยังก็จะนอน
น่ารัก
กูอยากจะหันกล้องไปเห็นจังเลย
โอ้ย บ้าบอกเขา
เอกิโมเอกิโม
โถพระคุณเอ้ยจะลำมโนราซะแล้ว
ท่านนาตัดสินก่อน
ก็หม่อมหม่อมฉันก็
มันใจร้อนแล้วเนี่ย
หม่อมฉันก็อยากจะตัดสิน
ตัดสินเลย
ได้ไหมคะ
เอาดิ
เมื่อคืนใครอยู่เวรยามปะ
ผมครับ หมวดไม่อยู่ผู้หมู่ไปเที่ยวเหลือผมผู้เดียวเหตุการณ์ปกติครับ
ปกติพ่อมึงอะสิ เขาจะฆ่ากันตายอยู่แล้ว ไอ้เจเรชายเต่ากินอะไรวะ
กินพิซซ่าครับ
แค่นี้ยังนึก
เต่ากินพิซซ่า มึงนี่เนาะสมควรแล้วที่เป็นทหารเลี้ยงมา มึงนั่งเฉยๆเลย
มึงต้องบอกกินเย็นตาโฟอีห่า
ไอ้มังลาย
ผมไม่กิน
โทษของมึงนั้นมหันต์ยิ่งนัก
ท่านนะคดีมันมันเป็นยังไงท่านนะไม่สงสัยเหรอ ข้ารออยู่
รออยู่เหรอ
เออมันเลยไปแล้วท่านนะ
นั่นแหละสิเอาสักบุรวนหมดแล้ว
โทษท่านนะ
พระองค์ท่าน
โหใช้เซรั่มไม่น่ารวนเลยพวกคุณ
คดีนี้มันเป็นมายังไงมันมันต้องมีที่มาถูกไหม
ถูกต้อง
ที่ข้าพเจ้าพูดน่ะมันลอยๆ
พระองค์ท่านมีหลักฐานอะไรมากล่าวหามังรายว่าขึ้นหาสุมามาน
มีดิ
หาหลักฐานแล้ว
ข้าพเจ้าเห็นเต็มสองตา
กูว่าเขาอยากเล่นแล้วแหละ
กับสองตาเลยเหรอ
เห็นเลยเห็นจะจะเลย
จะจะ
เห็นจะจะเลย
พระองค์ท่านมีหน้าที่อะไร ที่ไปยังห้องของสุมามาน แล้วไปเห็นได้ยังไง
เออ
ไปเห็นได้ยังไง
เออ
ผมเห็นได้ไงอะครับ ฮะ อ้าวก็บอกก็ไปสิ เราจะไปขึ้นหานางห้ามแต่ไปไม่ทันในมังลาย
มึงไอ้เปรต มาซ้ำกูอีก เมื่อคืนข้านอนไม่หลับ เห็น อากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็เลยออกไปเดินจ็อกกิ้ง
เดินจ็อกกิ้ง
เผอิญว่าไปเห็นว่าประตูห้องของนางห้าม หน้าต่างก็ปิดไม่สนิทประเดี๋ยวฝนตกจะไม่สบาย ก็เลยจะไปปิดหน้าต่างทันใดนั่นเองท่านนา
อืม
เกิดอะไรขึ้น
ข้าพเจ้าก็เห็นไอ้มังลายกับสุมามาเนี่ยมันนอนจูจีกันเลย
อย่างนั้นเลยเหรอพะยะค่ะ
อย่างนั้นเลยท่านนา
หม่อมฉันหมดคำถามพะยะค่ะ
ขอบคุณมากท่านนะ
เชิญพระองค์ท่านประทับพะยะค่ะ ต่อไปนี้ไพร่ฟ้าประชาชน ออกจากบ้านลืมปิดประตูลืมปิดหน้าต่าง ไม่ต้องกลัวต่อไปนี้เจ้าฉันชเวลองเนี่ยจะเดินไปปิดให้ทุกบ้านเลย
โหท่านนะฉันเป็นคนขี้เกียจฉันไม่ใช่คนขยัน
หม่อมฉันประชดไปยังไง หรือจะเอาปลาช่อน
<laughs> เฮ้ยท่านหาเป็นหลักสักตัวตี ฉากนี้เราหลักอยู่
ท่านนะท่านนะเป็นตุลาการอยู่นะ
โอ้ย อืม
ก็ถูกต้องแล้วไง
อย่าให้ข้าพเจ้าหวั่นไหวที่ข้าพเจ้าเป็นคนฟ้องนะเนี่ย
หม่อมฉันยุติธรรมที่สุดแล้วแกนี่เมื่อไอ้มังเลยมันกล้าบังอาจย่องขึ้นหา
เออ
ไม่ห้ามนางหงสุมามาน โทษของเจ้า มีสถานเดียว นั่นก็คือประหารชีวิต
มันเป็นไปตามกฎแล้วน้อง
แต่ว่า ในฐานะที่เจ้า มีความดีต่อแผ่นดิน สามารถปราบกบฏอลองยาได้ โทษจากประหารชีวิตให้เหลือ จำคุกตลอดชีวิต
สมน้ำหน้า
โอ้มีค่าเท่ากัน
หม่อมฉันหวังว่า คำตัดสิน คงจะเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ท่าน
ทำดีมากท่านนะ
และต่อไปนี้ หม่อมฉัน ก็ขอทำหน้าที่ผู้เป็นพ่อ ที่มีกับลูกสาวอันเป็นดวงใจ สุมามานเจ้ารู้หรือไม่ว่า หญิงทั่วทั้งแผ่นดิน ปรารถนา ที่จะเป็นตำแหน่งนี้รับตำแหน่งนี้แม่ห้ามนางหวง แต่เจ้า กลับทำให้มันมีรอยมลทิน ต่อไปนี้ เจ้า ไม่ต้องมีตำแหน่งแม่ห้ามนางหวงอีกต่อไป
ท่านนา
เจ้ากลับมาเป็นลูกของพ่อณสถานที่นี้ ข้าขอถามสักคำเถิดว่า มีใครบ้างไหม ที่รักลูกสาวข้าสุมามานจริง ถ้ารักแล้วแล้วก็ ยกมือ
ผมครับ
ไอ้โต้งยกสองมือใช่ไหม
อ้าว กูไม่เห็นน่ะ
เจเลชาย ข้ามีอะไรจะถามเจ้า
ห่วยครับ
ภายในสามวันเจ็ดวันนี้ มึงเตรียมตัวจัดงานทันไหม
วันเดียวก็ทันครับ
มึงแน่ใจใช่ไหม ถ้ามึงแน่ใจ มึงฟังกูให้ดีนะ กูขอยกลูกสาวกูสุมามาน
ท่านนะ
ให้เป็นคู่แต่งงานของมึง
ชยโย
ปะโธ่
ชยโย
อะไรวะเนี่ย
ดีใจกระโดดตัวลอย ผมไม่ต้องคอยตามจีบ ถึงแม้เวลา จะบีบ ไอเรต้องรีบมือกระเตื้อง จะพิมพ์การ์ด เตรียมตัวแจก ให้ทั่ว ทั้งเมืองรอการ์ดแป๊บหนึ่ง
หญิงนึก ว่าเธอ คือหง แต่เธอประสงค์ เป็นหาน อยากให้เธออยู่ วิมาน แต่เธอนั้นผ่านหาเรื่องหญิงนึกว่าเธอ คือเพชร ที่แท้ก็เม็ด มะเฟือง หม่อมฉันทูลลา
ต้องนั่งอุรามองมน
พิมพ์การ์ดไวมากเลยนะ
ถูกมอ งเป็นคน ไร้ค่า มีทั้งอำนาจ และวาสนา ความรักไม่มา ต่อเนื่อง องค์ยุพราช ต้องพลาดท่า มาปล่อยเวลา สิ้น เปลือง
พระองค์ อย่าลืม
มองหน้า คนรัก น้ำตา ไหล พี่คงไม่ได้ ชื่นชม น้ำตาตกอกตรม เสมือน อารมณ์ ซึมเสื่อง
เมื่อสิ้นเสียง จอมกษัตริย์
ให้โอกาสสั่งลา
ไม่กล้าจะขัด บัญชา เราคงไม่ได้ เห็นหน้า เพราะพี่นั้นมาก่อเรื่อง ชีวิตต้องถูก ลงโทษ พระองค์ ทั้งโกรธ ทั้งเคือง
ไอ้บางรายมึงไปเข้าคุกได้แล้วไป กลับบ้านเตรียมตัวแต่งงาน
เนี่ยพ่อการ์ดให้พ่อ
จะมาแจกคุณเป็นเจ้าภาพมึงพร้อมมาเลยมึงยกขันหมากมาเลย
ครับพ่อ
ไป
พรุ่งนี้แต่งงานกันแล้วนะแต่งตัวสวยๆนะ
อย่าคิดอย่าหวัง ว่าจะได้แต่ง